นี้ก็แจ้งยอดที่จะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องรอบกกอกนะคะ
ซะก่อนนะครับที่ได้รับรู้รับทราบก็หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อย
เดี๋ยวจะไปต่อยอดให้พี่อ๋อยนะคะ รอดทองอยู่จากกรุงเทพนะคะ
เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบแปดบาทนะครับ
แล้วก็เพื่อนๆก็จะมาต่อยอดกันนะคะ
มีผู้ที่จะประสงค์ที่จะร่วมต่อยอดเอาเอาบานมาแน่บานมาแน่คณะกรรมการการเงินบาทสวรรค์มามานี้เนี่ยมันจะโล่งกว้างเนี่ยเอาบานมาพี่
ตอนนี้
ต่อยอดนะครับเพื่อที่จะเป็นยอด สิริมงคลให้สูงส่ง
อันนี้อันนี้เมื่อเช้า
เมื่อเช้านี้ก็ถือว่า
ประกาศหกหมื่นอยู่บ่
มามามา มายอดใหม่ล่าสุดนะผม
เจ็ดแสนนะฟัง
ก็อย่าประกาศหกหมื่น
เจ็ดแสน
ก็ยัง
หนึ่งหมื่น
เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น
เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นนะเจ็ดแสนหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบบาทเจ็ดแสนหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบบาท
มานี่
ในบาทนี่ต่างหากนะครับ แล้วก็จะได้เช็คเงินในบาทสวรรค์นี้นะครับคือการต่อยอดนะครับแล้วก็จะเช็คในคณะกรรมการการเงินเช็คนะครับว่าจะเพิ่มเข้าไปอีกเท่าไหร่ได้เท่าไหร่นะครับ ก็เรียนเชิญเลยนะครับที่ผู้ที่จะมาต่อยอด
ปตทเลยภูเรือหนึ่งพันบาท
นะครับบอกเลยที่จะร่วมเท่าไหร่
เอาเพิ่ม
ครับ ลุงเอาไม้หน่อยไหม
ผู้ใหญ่ประกาศช่องช่องแอนแฟมิลี่ค่ะ อันนี้ต่อยอดค่ะ
อายำซัมรี่
ช่องช่องแอนแฟมิลี่
แอน
แอนแฟมิลี่
ให้ไมลุงหน่อยดีกว่า
ต้องให้ลุงถือไม้วะ
ขออนุโมทนาต่อต่อยอดหนึ่งหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ให้ลุงพลบานเพราะแกรู้ช่อง
ลุงพลก็จะได้ประชาสัมพันธ์ช่วยนะครับสาธุนำนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาท
ไม่ตัวนี้
ไม่ไม่
เอาแล้วค่ะตอนนี้
เอาหลายๆตัว กินดีกว่า จดอะไรเนาะแอนแอนฟิมลี่
แอน
แฟมิลี่
แอนแฟมิลี่
เอาแล้วนะคะ ตอนนี้ผู้ใหญ่เพิ่นจะไม่ค่อยคล่องแล้วเนาะ
ไม่เป็นไรไม่จดก็ได้ ไม่จดก็ได้ประกาศเฉยๆก็ได้
ไม่ต้องจดก็ได้ค่ะเนาะ เนอะให้ลุงพลประกาศแล้วคราวนี้
เราเราฟังช่วยด้วยเราจะได้คล่องแคล่ว ครับ
ลุงพลจะรู้
เดี๋ยวไปหามาอีก
ค่ะ
ครับ
พ่อของเราเด้อเด้อ
ครับ ก็ต่อยอดนะครับพี่แอนแฟมิลี่หนึ่งร้อยล้านบาทสาธุนะครับแล้วก็แม่ดา
อันนี้
น้องดาด้า
อันนี้
หนึ่งร้อย
คุณหน่อยผู้จัดการปั๊มปตทเลยภูเรือ
ล้าน อ๋อผู้จัดการปั๊มปตทนะครับจังหวัดเลยภูเรือนะครับอีกหนึ่งพันล้านบาทสาธุ
อันนี้น้องเฟิร์นน้องฟางต่อยอด
น้อง ฟางอีกสองร้อยล้านบาทสาธุนะครับ
มนชวนชมกับชัยชัย Channel นะครับอีกสองร้อยล้านบาทสาธุ
ป้าไทยบ้านนะครับอีกหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุนะครับ ย่านิงนะครับย่านิงกกอกเป็นจำปาดงหรือยัง
สาธุ
เรียนด่วนเรียนด่วน
อันนี้เจ๊อัมพรแซ่ถึงจากฮ่องกง
เจ๊อภรแซ่ถึงจากฮ่องกงอีกห้าร้อยล้านบาทสาธุนะครับ
พ่อนิ่มกกอกกับแม่ออฟกกอกอีกสามร้อยล้านบาทสาธุนะครับ เพื่อนบุญชูอีกหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุนะครับ พี่อ๋อยนะครับอีกสองร้อยล้านบาทสาธุนะครับแม่คำใสกับพ่อฟื้นเด้อพ่อหมดฟื้นเด้ออีกสองร้อยล้านบาทสาธุนะครับ
อันนี้อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งกับแอดมินช่องอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง
คุณอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งนะครับ Channel นะครับกับแอดมินช่องอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง Channel อีกหนึ่งพันล้านบาทสาธุนะครับ ของ F C นะครับ F C อีกไม่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับอีกหนึ่งพันล้านบาทสาธุ พี่ยาย่าจากอังกฤษนะครับต่อยอดอีกหนึ่งหมื่นล้านบาทสาธุนะครับ
มีแห้งจังหวัดมาแล้วเนาะ คนลุก
ไทยบ้านนอกทำบุญหรือยังไทยบ้านนอก รถได้ข้าวเขาไม่ยอมถอยออกคันอื่นเข้าไปเอา ไทยบ้านนอกเลยอีกโอ้ฟังแล้วน้ำน้ำหาเหรียญหาเหรียญแล้ว วันนี้ต้องมีเหรียญพ่วงครับวันนี้ต้องมีเหรียญพ่วง
สงสัยจะอยู่
ครับแกจะไม่ใส่ธนบัตรอย่างเดียวแกจะใส่เหรียญด้วย
ไทยบ้านนอกเด้อ
ไทยบ้านนอกเด้อ
แอดมินไทยบ้านนอกเด้อ
แอดมินไทยบ้านนอกเด้อ ไม่รับแล้วนะไม่รับแล้ว
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทล้าน
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เลขสวยเลขสวย
ต้องมอบให้เขา
มีอีกไหมครับ
มีไหมครับ
มาแล้วพี่น้องมาทำเพื่อจะร่วมต่อยอดน้ำนะครับ
ไม่ครบ
ตาม
ก็ มีภารกิจเดินทางไป อ่า เขาเรียกว่าไปตุ้มโฮม ญาติกัน
พวกเราได้มาไม่ครบกัน
แลกตังค์ก่อนก็ได้บอกแลกตังค์
เอาแลกตังค์ออกมา
โอ้ผมมีแลกอยู่ด้วยเนี่ย หลายสิบล้านเลยเนี่ยสามสิบล้านนะไม่ได้ไปขึ้นเนี่ย
ลุงเดี๋ยวก่อนเอาเงินล้าน
อ๋อ
ต่อยอดแล้ว
มาแล้ว
อ้าว มันไม่เกี่ยวเลยเนี่ย
คุณป้าต่อยอด
สาธุ
ขอพ่ออะไร น้ำปูก็
มีขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งลุงพลป้าแตน
นี่ มันมีพกตังค์ด้วย
ทับเมียเกทับเมียไม่ได้ไม่ได้
ผมออกมานับ
ช่องลุงพลป้าแตน
เกทับเมียครับสองพันโอ้ เกทับเมียไม่ได้เลย
พันล้านบาท
ล้านบาทแฟมิลี่
สาธุ
ของผมนะครับแม่นกนะครับห้าร้อยล้านบาท
สา
คุณสีค่ะหนึ่งร้อยล้านบาทค่ะ
เฟื่องบุญชู Channel
แปดร้อยล้านบาท
คุณสีนะครับหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุ
วันนี้วิวกกอก
วิวกกอกนะครับกับ ใครนะ แฟนเขาน่ะ
และเต๋อ
เต๋อนะครับเต๋ออีกหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุ
ทำบุญให้คุณแม่กับศักดิ์สิทธิ์พันแสนคุณยายฟ้า
คุณแม่ศักดิ์สิทธิ์พันแสนนะครับยายฟ้านะครับ ยายสวานครับยายสวาน
สวานสวาน
สวาน สอง
ร้อยล้านบาท
สาธุ
ช่างดำสตอรี่นะครับอีกหนึ่งร้อยล้านบาท
ลุงลุงป้ามาแล้วป้ามาแล้ว ป้ามาแล้ว ป้ามาแล้ว
โอ้แต่ป้าไม่ได้จับไปแล้ว
อันนี้ทำบุญให้กับพ่อกับแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วซะ
ครับ ที่ทำบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่จากไปนะครับอีกหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุ พี่โย่งนะครับแอดมินช่อง แม่ออฟกกอกนะครับอีกหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุ อันนั้นเหลือบอก
ของแอดมินกับ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ
หนึ่งร้อยล้านบาทสาธุ
นี่นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เอฟ ซี ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
อีกหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุ